สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไดไดอาน่าวอนอย่านำโรคฝีดาษลิงไปผูกกับเพศของคนอื่นจากที่ทราบกันว่าตอนนี้มีโรคระบาดอีกโรคที่หลายคนต้องระวังแต่ยังไม่พบการแพร่ระบาดในไทยอย่างโรคฝีดาษลิงเกิดจากเชื้อไวรัสที่อยู่ในสัตว์ฟันแทะบนทวีปแอฟริกาโดยเชื้อไวรัสนี้แพร่เชื้อไปยังสัตว์อื่นและสามารถแพร่จากสัตว์ไปสู่คนได้ซึ่งมีการพูดถึงว่าการแพร่กระจายของโรคเสี่ยงมาจากผู้ที่รักเพศเดียวกันซึ่งงานนี้ทางด้านนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่างไดไดอาน่าจงจินตนาการถึงกับเปิดใจบอกว่าพูดก่อนเลยว่าที่มีคนพูดว่าฝีดาษลิงจะมีเฉพาะคนที่มีรักร่วมเพศเท่านั้นมองว่าตรงนี้ไม่ดีเราไม่ควรเอารสนิยมทางเพศมาผูกกับโรคใดๆอีกอย่างโรคฝีดาษลิงบางคนดูว่ามันน่ากลัวกว่าโควิดอีกเพราะว่ามันเป็นแผลแต่มันไม่ได้ติดง่ายเท่าโควิดดังนั้นไม่ต้องกังวลมากนักแต่ก็ต้องระวังตัวเพราะโควิดช่วงแรกๆยังมีคนมองว่าตลกใครจะติดแต่ผลที่สุดมันก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเข้าใจรู้ว่ามันมีและระวังค่ะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ